เนี่ยน้องอ่ะไปโดนแมลงกัดมา เหมือนน้องก็เป็นแผลนิดนึงเนี่ยเราก็พาไปหาหมอนะ ตั้งแต่เราฉีดสเปรย์มาเนี่ยแป๊บเดียวขนขึ้นเลยหางน้องก็คือกลับมาสวยเหมือนเดิมเลยนะ คนสเปรย์นี้ที่เราบอกในไลฟ์สด Facebook นะว่ารักษาแผลรักษาแบบพวก skin อะแบบเนี่ย all skin type ก็คือเนี่ยมันจะเป็นกาเจอร์นะ Skin Recover Spray for skin type ก็คือแบบเนี่ยน้องอะไปโดนแมลงกัดมา ก็คือตอนนั้นน่าจะฝนตกมั้งแมลงอะแมลงตัวเล็กๆอะน่าจะแบบกัดแล้วคราวนี้ เหมือนน้องก็เป็นแผลนิดนึงเนี่ยเราก็พาไปหาหมอนะพาไปหาหมอแล้วหมอก็ไถขนน้องแล้วก็ทำเลเซอร์ใช่ไหมเนี่ยทำเลเซอร์ไปแล้วก็ไปรักษาตามแบบ appoint นะก็คือไปทุกครั้งอะที่เขานัดอะแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยก็จะมีสเปรย์ตัวเนี้ยฉีดก็คือฉีดอะฉีดไปแบบทุกวันนี้ก็ฉีดนะแบบจะฉีดแบบ แค่นี้ฉีดเพราะว่าตั้งแต่เราฉีดสเปรย์มาเนี่ยแป๊บเดียวขนขึ้นเลยหางน้องก็คือกลับมาสวยเหมือนเดิมเลยนะอย่างนี้มันจะเป็นรอยที่แบบเขาไถขนนะแล้วก็เป็นรอยเลเซอร์ตรงนี้ขนขึ้นแล้วขนเริ่มขึ้นแล้วแล้วฉีดไปได้แป๊บเดียวเองมั้งได้ไม่กี่วันอะเนี่ยสเปรย์เนี่ย ขนน้องก็ขึ้นเลยแผลก็หายเลยนะแผลแบบแห้งเลยอะหายเลยไม่มีเลือดซึมหรือไม่มีรอยกัดรอยแผลอะไรเลยนะสเปรย์ตัวนี้คือดีจริงมีพกไว้ติดบ้านอะดีจริงๆฉีดแมวฉีดอะไรที่เป็นเชื้อราก็หายนะ ปื๊บปื๊บปื๊บ ขนน้องก็ขึ้นไวๆเพราะว่าแผลน้องอะหายและแห้งสนิทแหละลองให้ขนขึ้นเนี่ยขนขึ้นมาแล้วขนอ่อนนี่